Ah oui, mais
เราก็จะเห็นแดดนะคะทุกคน เราก็จะมีแดดอยู่ น้ำก็จะเป็นสีฟ้านะคะทุกคน อันนี้เราก็สามารถที่จะมีรถประจำทางมาได้นะคะทุกคน Il y avait quatre postales vient voyage vient en snack ก็จะมีรถประจำทางมานะคะทุกคน แผนที่นะคะทุกคน ที่เราจะเดิน Pont de Marché. En haut, c'est restaurant. Il y a la route, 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 chemin. Joli barrage. อันนี้เขาเรียกเขื่อนเนาะทุกคน Magnifique. D'endroit à promener. C'est la route pour voiture et carte postale. Magnifique couleur. Ah. On est l'automne, bien l'hiver.
Non, on est l'automne, là. On n'est même pas encore l'automne.
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะทุกคน อันนี้ก็แดดกำลังจะมานะคะ On va monter เราก็จะเดินขึ้นนะคะทุกคน
Mais merde, mes bâtons. Je...
อุ้ย Il y a soleil maintenant. On a parti très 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 tôt ce matin. Ah. cinq heures du matin. Et puis aujourd'hui maintenant, on arrive ici. Soleil, ça commence. Ça commence soleil. ถ้าเดิน เดินลงไปตกนะคะ ต้องลองระวังนะคะทุกคน ตกลงไปไม่ได้ แกเดินไปทางไหนเนาะ On sait pas quel chemin je dois prendre. Il y a deux chemins. Coucou. Coucou. Quel chemin? ทางนี้หรือเปล่า ใช่ ไปทางนี้ ปาเล่เดินเร็วมาก แกก็ไปถึง ถึงสะพานละ เฮ้ย ไม่ใช่หลงทางกันอีกอะ ถ้าหลงทาง จะอยู่ตรงไหนเนาะ ปาเล่อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นแกแล้วนะเนี่ย แกเดินไปถึงไหน หลงทางกัน หาไม่เจอเกือบร้องไห้แล้วพี่นี จะไฟเปิดเลยอ่ะ แกมาอีกทางหนึ่งเนาะ แกมาอีกทางนึง ข้างหน้า มัวแต่เดินหากันเกือบล้มปากแตกนะทุกคน On arrive, on arrive au pont. Voilà, on fait tout tout depuis euh, au restaurant là-bas. เราก็เดินมาจากร้านอาหารนะคะทุกคน แล้วเราก็จะ faire tout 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 tout. ว้าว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 .